สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนนะครับ เทียบชนห้าสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่ามาแจกสูตรให้กันดู <laughs> ให้ท่านผู้ชมดูก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันนี้ใครชอบหลักร้อยตัวไหนเลือกเอานะครับ หรือ จะไปรอดูในชุดที่ผมสรุปก็ได้นะครับ อันนี้คือลง หลักร้อยที่มีให้ดูก่อนนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะชอบแนวทางไม่เหมือนกันนะครับ วิธีคำนวณนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกันห้าครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สองนะครับ บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกเจ็ด สูตรที่สอง ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกสิบล่างสองครั้ง บวกหน่วยล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกหนึ่ง สูตรที่สาม หลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกสิบล่างสองครั้งนะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกสาม สูตรที่สี่ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกร้อยบน บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกหก สูตรสุดท้ายนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกร้อยบน บวกสิบบน บวกสิบล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกเจ็ดคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกหนึ่ง มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ข้อมูลที่ทำไว้ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก แปดศูนย์ห้า นะครับ งวดแรกนะครับ ทั้งห้าสูตรเลยนะครับ แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด สอง แปด แปด เก้า เลขแปด คือตัวที่ชนเยอะที่สุดนะครับ ได้เลขแปดนะครับผมนี่ตัวเดียวเนี่ย แล้วก็ผลรางวัลออก แปดศูนย์ห้า แปด นะครับผมมันก็มาร้อยบนนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขศูนย์นะครับ ก็ได้เลขศูนย์ตัวเดียวตัวนี้นะครับ ออก ศูนย์เก้าสาม ศูนย์ มาร้อยบนนะครับ ใครอาจจะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบตัวที่ชนนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้งห้าสูตรชนที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเป็นเลขเด่น ออก หนึ่งเก้าหก เลขหนึ่งก็มาร้อยบนนะ งวดถัดมานะครับ ทั้งห้าสูตรเลยเลขห้าชนเยอะที่สุดนะครับ ได้เลขห้า ออก ห้าหนึ่งเก้า เลขห้า ก็มาร้อยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้งห้าสูตรชนที่เลขสี่ เลขสี่นะครับเยอะที่สุด ออกสี่หนึ่งหนึ่ง เลขสี่ก็มาร้อยบนนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งห้าสูตรก็ชนที่เลขสี่ตัวเดิมอีกนะครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ด เลขสี่ก็เข้าที่ร้อยบน งวดถัดมานะครับทั้งห้าสูตรชนที่เลขหก ออกหกห้าสอง เลขหกมาร้อยบนนะครับงวดถัดมาทั้งห้าสูตรชนที่เลขแปด นะครับได้เลขแปดตัวเดียว ออกแปดเจ็ดสาม แปด มาร้อยบนนะครับแล้วก็งวดถัดมา ทั้งห้าสูตรชนที่เลขเก้า ออกเก้าศูนย์เจ็ด เลขเก้า ก็มาร้อยบนนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งห้าสูตรชนที่เลขเลขเก้าตัวเดิม ออกเก้าศูนย์หกนะครับออกเก้าศูนย์หก เลขเก้า ก็มาที่ตำแหน่งร้อยบนนะครับแล้วก็งวดถัดมานะครับทั้งห้าสูตรชนที่เลขศูนย์ ได้เลขศูนย์ตัวเดียว ออกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็มาในตำแหน่งร้อยบนนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับ เก้าหกแปดเก้าหกเก้าสามเก้าเก้าศูนย์ชนที่เลขเก้า เลขเก้าเยอะที่สุดแล้วก็ออกในหลักร้อยคือเก้าศูนย์สาม สถิตินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดรวดนะครับ มาดูแนวทางในงวดวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะครับ หลักร้อยสองตัวนะครับทั้งห้าสูตรคำนวณได้ตัวเลขตามนี้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้สี่ หนึ่งนะครับ คำนวณได้สี่ หนึ่งวิธีคำนวณดูตามนี้ได้เลยนะครับสี่ หนึ่งนะครับ นี่ครับ หลักหมื่นห้าครั้งนะครับตรงนี้นี่บวกกันห้าครั้งสาม ห้า สิบห้าก็ไล่บวกมาบวกแล้วได้ผลลัพธ์ห้าสิบสี่ได้เลขสี่ตัวแรกสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สี่กับหนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง คำนวณได้สามกับสี่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบสูตรแรกก็มาดูสูตรที่สองได้สามกับสี่ สามกับสี่วิธีการคำนวณนะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะครับ บวกแล้วได้หกสิบสามได้เลขสามตัวแรก สามมาบวกหนึ่งคงที่สามบวกหนึ่งได้สี่ สามกับสี่นะครับในสูตรที่สอง แต่ถ้าใครไม่ชอบสามกับสี่ สูตรที่สามได้เก้ากับสองนะครับ ย้ำว่าตัวเลขทั้งห้าสูตรไม่เหมือนกันนะครับสูตรที่สามได้เก้ากับสองนะครับ เก้ากับสองนะครับวิธีคำนวณ ดูตามนี้เลยนะครับ บวกแล้วได้ห้าสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้าตัวแรกเก้าบวกสามก็ได้สิบสองนะครับได้เก้ากับสอง ส่วนสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ ศูนย์หกนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเก้าสอง ก็มาดูสูตรที่สี่ได้ศูนย์หกนะครับไม่รู้ตรงใจหรือเปล่านะศูนย์หกนะครับศูนย์หกวิธีคำนวณนะครับ ในสูตรที่สี่ ศูนย์หก วิธีคำนวณก็ดูตามเส้นที่ผมขีดไว้ได้เลยนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายนะครับ บวกทั้งตัวเลขทั้งหมดแล้วได้หกสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ตัวแรก ศูนย์มาบวกหก ก็ได้หกนะครับ ศูนย์กับหก นี่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบทั้งสี่สูตร ใครไม่ชอบ สี่ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า สอง ศูนย์ หก ก็มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายได้หนึ่งกับสองนะครับ ได้หนึ่งกับสอง วิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณสูตรสุดท้ายในสูตรที่ห้า ก็ดูตามเส้นที่ขีดไว้ได้เลยนะครับ ตัวเลขทั้งหมดรวมกันแล้วได้หกสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่ง หนึ่งมาบวกหนึ่งครับ ก็ได้สอง ได้หนึ่งกับสอง ดังนั้นตัวเลข ก็ครบทั้งห้าสูตรนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่ง สอง เป็นแนวทางสูตรหลักร้อยบนสูตรใหม่ทั้งห้าสูตรนะครับ ก็มาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อใครอยากจะได้เอาไปไว้ใช้งานก็เลือกเอานะครับ หรือจับไม่ถูกไม่รู้จะเอาตัวไหนดีมันเยอะนะครับ ก็รอไปดูชุดที่ผมจะจับให้ สามตัวบนแปดชุดตรงนะครับ แต่ต้องรอให้ผมลงหลักสิบกับหลักหน่วยให้ครบซะก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าก็จะเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบสองตัวแบบนี้นะแล้วก็จะเลือกมาสัก สี่ห้า สูตรเหมือนกันนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเลือกไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่าแจกแบ่งปันกันไปนะครับ แล้วแต่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ พอโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูตรไหนจะเข้านะครับ แต่ละสูตรมันก็ย้อนหลัง เข้าไปเนี่ยมันดีเหมือนกันหมดนะครับ เข้ามาเหมือนกันหมด แต่งวดล่าสุดนี่ตัวเลขมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอบได้ยากนะครับ สูตรไหนจะมา คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปลงหลักสิบก่อนนะครับ จะมีหลักสิบแล้วก็จะมีหลักหน่วย ลงให้ครบนะครับ หลังจากลงลงครบทั้งสามหลักแล้ว เดี๋ยวผมจะไปจับสามตัวบนแปดชุดตรงให้นะครับ ว่าผมชอบเลขอะไรนะครับ จะไปรอดูชุดนั้นก็ได้นะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ